ยังไงนะครับ เราอยู่ในรุ่น Street Truck 1,500 กิโลกรัมยางเรเดียลนะครับ ทำเวลาของท่านให้ดีที่สุดนะครับดีที่สุด สองครับ
เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับจะบันทึกเวลาที่เท่าไหร่ครับ
ทำเวลาของท่านได้ดีที่สุดนะครับเพราะนี่คือรันที่สองของท่านรันตัดสินของท่านแล้วครับผม
ถูกต้องครับ ชี้ชะตาครับใครจะติด1 ใน 4
เอาละครับ 1.668 ครับมาดูเวลา 402 เมตรของช่างท็อปบางใหญ่ใหม่สาย2ครับจะหยุดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ดูดีครับ
10.528 ครับดีเลยครับถือว่าทำ
ไปได้แน่นอนครับ
โอเคแล้วครับ
หลังจากที่กูมือหงิก
ไม่กวาดต้องไปเผาแท็กแล้วครับแบบนี้ครับถูกต้องครับ
ขอบคุณมากครับ คันต่อไปครับหมายเลข211ครับ
เป็นทางด้านของอู่ช่างพลตะวันบางลอครับ
เวลาตั้งได้แล้วนะครับ มาครับเดี๋ยวเรานั้นครับที่เหลือต้องเอาครับ
ครับ
และเดี๋ยวเราจะมาสรุปในคันสุดท้ายอีกทีว่าจบ
เป็นอู่ช่างพลครับตะวันบางลอครับจะทำเวลาเอาไว้ที่เท่าไหร่ครับ
210ครับ
ครับ
นี่ช่างมงบางเลนครับ
รถคันนี้น่าจะเป็นจาก เจ้าของอยู่กำแพงเพชรแล้วครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
คันนี้เป็น
แต่พื้นคันนี้2สนามครับ
ถูกต้องครับคันนี้เป็นรันที่ 2ครับ
ช่างตั้มเผาลอยซิ่งครับบายช่างมง
จาก หมายเลขครับ ดูดี
1.825 ครับ มาดูครับเวลาของเจ้ามงบางเลนตั้มพาวลอยกำแพงเพชรครับจะอยู่ไปที่เท่าไหร่ครับ 10.848 ครับโอ้ขนาดออก 1.8 นะครับ
มาครับมาดูครับคันนี้ครับ
ดูไปครับช่างมงบางเลนครับลูกสาวคนเล็กครับ
ออกครับ
ครับโดยวัดพิจิตรครับ
ลันแรก
มาครับลบขึ้นไปคุมบังเหียนครับวันนี้ครับ
ครับ โอ้ 1.620 แล้วครับมาดูครับเวลาของ
เอาแล้วเว้ย
โจ๊กดูไบครับจะหยุดไว้ที่เท่าไหร่ครับในระยะ 402 เมตรของเขาครับ
และดูละโลเอาแล้วครับ
โอ้ 10.402 ครับ
เท่ากับขึ้นมาอยู่หัวตารางใช่ไหมเอาละครับคันต่อไปครับหมายเลข201ครับ
เป็นทางด้านของอู่เอ็นเตอร์เซอร์วิสสระบุรีครับของดีเมืองนมดีกะหรี่ดังครับ
เอาละครับ อ๋อ 10.3 เป็นรถของ
ปินเทอร์โบครับหรือเปล่าครับ
ดูคันนี้ครับหมายเลข201ครับ
เป็นทางด้านของอู่เอ็นเตอร์เซอร์วิสสระบุรีครับ
เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับจะ
หัวไปแล้วไต่หัวครับ
เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับ
โอ้ล็อกเสียงช่วย
ครับเลยย้อนกลับมาใช้ชื่อ จริงเสียงจริงเลยครับ
ต้นนะครับเริ่มต้น
เริ่มต้นต้องดูเขาบอกว่าดูเวลานะครับ
เอาละครับมาดูเวลาของ โอ้รถมีอาการเต้นเล็กน้อยครับ
03นะครับเพราะว่าเมื่อกี้นี้รถหมายเลข209 เพิ่งจะวิ่งไป
ครับ ครับผม
โดดข้ามไปเป็นหมายเลข203นะครับ
เป็น
เอาละครับดูครับพี่เขยขับน้องเมียบอกลาย
ครับ
ใช่ครับ จะอาจจะ 2 0 SD นะครับวิ่งเสร็จแล้วไปเปลี่ยนยางรอเลยนะครับ
ครับ มาดูครับเวลาของคันนี้ครับ เอาละครับ 1.689 ครับมาดูครับเวลาจะหยุดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
รอบที่แล้ววิ่งอยู่ 10.4 ครับ
ใช่ครับมาดูรอบนี้ครับจะหยุด
มาดูรอบนี้ครับวับเอาให้
โอ้
10.361 เดี๋ยวต้องไปดูเลขท้ายของ
ผมว่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะยังอยู่ที่เดิมครับ โอ้เปิดเจครับ
ช่วงหลังฟันธงเลยครับคนขับกับทีมงานรถน่าจะตัว เทอร์โบ
ใช่ครับ
ตอนเอาละครับไม่ธรรมดาเช่นกันครับเดี๋ยวมาดูครับจะบันทึกเวลาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
โอ้ใช่แล้วครับ
ออกล้นแบบนี้ครับงานเข้านะครับ
เดี๋ยวมาดูครับเวลา 402 จะหยุดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
10.7 10.890 ครับ
โอ้
มาครับคันต่อไปครับน่าจะเป็นจาก
ครับตะคอดหมูอัพสระบุรีครับ
เอาละ
ของอันนี้อยู่ในป่าของจริงครับ
ของจริงไหม
มวกเหล็กอยู่ในแบบวิวสวยกลางป่าเลยครับป่าครับตะคอดหมูอัพสระบุรีครับ
ผ่าน เอาแล้วในรุ่นนี้รู้สึกว่าจะมีรถจากสายสระบุรี
ผู้กองหัว
ประมาณ4คันครับจะไปต่อในรุ่นต่อไปเลย
ใช่แล้วครับ
เอา
เอา
เลข206ครับ
เป็นทางด้านของเก๋ CTP ทีเด็ดรถยนต์และแอร์ทีเด็ดรถยนต์เชื่อดิสู้ได้ครับ
เอาละครับ
ป่าครับโลกมัน
ถูกต้องครับ ครับ
เอาละครับ
ดูดีครับ60ฟุต 1.781 ครับ ในเกียร์ดีโอ้ยเหมือนคลัตช์ลื่นท้ายนะ 10.710 ครับ มาครับคันต่อไปครับหมายเลข7ครับ
เป็นทางด้านของนุออโต้คาร์ครับไม่สระบุรีครับ
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ 3คันสุดท้ายในรุ่นรถบ้าน
ครับ
เอาชื่อเต็มๆ Street Truck ตัน 5 ยางเรเดียน
ใช่
ไม่ได้มาเพื่อเที่ยวนะ
ต้องแลกกันแล้วครับรันนี้ครับ
ไม่มีอะไรจะต้องเสียแล้วครับบวกสถานเดียวครับ
ใช่ครับ
เหมือนรถครับแต่ไปได้ครับ
เอาแล้วครับมาดูว่าเวลาจะหยุดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ทำเวลาอยู่ที่60ฟุตอยู่ที่เอ้าหายเว้ย
โอ้เสียงหายครับ
เสียงหายเว้ย มาครับคันต่อไปครับหมายเลข